อยู่ที่ฟาร์มลักนะคะเป็นฟาร์มผักออร์แกนิกที่สวยมากเลยค่ะอาจารย์
ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้ดิฉันฐิตารีสุทงสานะคะ ก็ได้มาเยี่ยมชมสวนนะคะ ฟาร์มลักนะคะ เป็นอาจารย์ที่ทำ บี ยูจีแล้วก็ได้
สวัสดีค่ะ
ใช้ปุ๋ยของเรามาเป็นปุ๋ยปุ๋ยน้ำเนาะแล้วก็เอามาทำเป็นผักออร์แกนิกคือน่ากินน่าทานมาก
ค่ะ
แล้วก็เป็นแบบโอ้สามารถเด็ดทานได้เลยนะคะ ถ้าไม่เกรงใจนี่นะคะ <laughs> สวยมากแล้วก็พันธุ์นี้คือสลัดเลยค่ะอาจารย์
เรดโอ๊คค่ะ
โอ้เนาะก็ทำมาตั้งแต่ปีหกสองอาจารย์บอกว่าก็ก็ลองผิดลองถูกมานะคะ แล้วก็ได้มาทำเป็น
ค่ะ
ส่งจริงๆนะทำขายจริงๆมัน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 ยังไงอาจารย์ได้มาทำ
ก็เพิ่ง พอพอปีหกสองมาสักระยะหนึ่งก็เจอสภาวะโควิด
อืม เออนั่นแหละ
ก็เพิ่งมาบูมปีนี้แหละค่ะ
เบื่อจังเลยไอ้โควิดเนี่ยมีแต่คนบอกว่าถ้าไม่เจอโควิดนะพี่รวยไปแล้วนะน้องถ้าไม่เจอโควิดนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นธุรกิจทุกอย่างเลยค่ะอาจารย์เราก็ทำใจอะเนาะมันเป็นทั่วโลกเลยนะคะโอเคอุ้ยลูกแม่
ประมาณนั้นค่ะ
ชมสวนชมสวนจ้
สวย เธอดู
ค่
า
สิลูกฉันอยากกินหงางหงางไม่ต้องล้างเลยได้ไหมเนี่ย
ะ <laughs>
สวยอะแม่
ค่ะ
สวยสวย คือแค่ต้นเดียวนี้ก็อิ่มแล้วนะคะคือต้นใหญ่มากเลยนะทุกคนดูใช้ปุ๋ยตัวนี้ใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ใช้ปุ๋ยตัวนี้ตัวนี้ค่ะ
นี่
ตัวนี้เป็นตัวที่ไล่แมลงอย่างดี
จริงไหมเขาเรียกว่า
ค่ะ มันเป็นสารจับใบ
ไบโอใช่ไหมคะจุนไม่ใช่อ๋อจูโนวันสีแดงอืม
จูเนอร์วันจูเนอร์วัน มัน มันจะเป็นสารเหนียวเหนียว
อ่าฮะ
ที่พอเราฉีดแล้วมันจะไปจับใบ
ค่ะ
พอจับใบแล้วแมลงมันก็จะหนีไปค่ะ แต่ว่า แต่ แต่ว่าไม่ได้ฆ่าแมลงนะคะ มันหนีไปอยู่ที่อื่น
อ๋อให้ คือไล่เธอไปไปที่อื่นอย่ามา ไล่ไปที่สวนอื่นสวนเราจะไม่มีแรง
เอ้ใช่เราไปที่สวนอื่นตอนนี้ไม่มีสวนก็ไล่ไปป่าแถวนี้
โอ้ดีมากเลยนะจ๊ะ เออนะคะ วันขึ้นไป
ให้เคล็ดลับของฟาร์มรักหน่อยว่าทำไมมันถึงไม่ขมแล้วก็รสชาติรู้สึกว่ามันจะหวานแล้วก็กรอบกว่าที่อื่นด้วย
เออที่อื่นขมสวยแต่ขมมากจริงเราซื้อเรารู้สึกผิดหวังมาก
เออ ก็เราใช้ปุ๋ย ปุ๋ยตัวนี้ไม่ไม่
อ่าตัวนี้ฉีด
อ๋ออันนี้คือเคล็ดลับเลย
ไม่ใช่ว่าจะแกล้งหยอ เป็นเคล็ดลับ แต่ฟาร์มอื่นเขาไม่ได้ฉีดพ่นทางใบ เขาให้เฉพาะปุ๋ย
เขาหยอด
เอ่อ
นี่
ปุ๋ยที่ ที่อยู่ในในถังน้ำ
ทั่วไปใช่
อ่
ค่ะเป็นปุ๋ยทั่ว
ไหมคะ
า
ไป เรียกว่า อ่า สารละลาย เอ็น พี เค แต่เอ็น
อ๋อ
พี เค อย่างเดียวมันจะเจอว่าสภาวะร้อน
ค่ะ
ผักก็ไม่ทน
ค่ะ
หรือฝนมากฝนตกแล้วแสงแดดไม่มีผักก็ไม่ทน
สภาพอากาศเออ
แต่ช่วงหนึ่ง ตัวสีเขียวนะคะ มันติแพน
อ่ะฮะ
ตัวนั้นจะช่วยได้มาก แต่ช่วง
กำลังมาค่ะตอนนี้กำลังเดินทางมาค่ะโรงงานกำลังรีบผลิตเลยหากากหอยกากปู
กำลังมาแล้ว
แล้วเราใช้ยังไงบอกหนูหน่อยวิธีการใช้
วิธีการใช้ก็ส่วนผสมตามข้างขวด
คร่าวๆอืม ข้างขวดเลยอ๋อ
ค่ะผสมในถังเมื่อกี้อยู่ถังอยู่ตรงโน้น
อ่าอ่า
ค่ะ น่าจะให้แม่แอนไปแบกถังมาเนาะ
โอ้ ถังห้าสิบโลไหม
ถังยี่สิบลิตรค่ะ
โอ้ยเออหนักมากเออ
ค่ะแล้วไม่ไม่ได้ฉีดพ่นตอนเช้าน้องน้องแชมป์จะฉีดพ่นตอนเย็น เพราะว่าแมลงมากลางคืน
เยี่ยมอืม
ตัวตัวสารจับใบตัวนี้นะคะ จูเนอร์วันมันก็
ค่ะ
ตัวนี้เนาะ
มันก็จะจับใบไว้ในช่วงกลางคืน
อ่า
ค่ะ
ไล่แมลงไว้ก่อน
ไล่แมลงไว้ก่อน
อ่า
แล้วพอกลางวันแดดส่องมาสารตัวนี้มันก็ค่อยค่อยละลายไปซึมเข้าใบไป
เออ ละลายไป อ่า เยี่ยมเลย
ใบก็ดูดใช้ไปค่ะ
ค่ะแล้วพวกนี้ใช้ยังไงสีนี้
ใช้อัตราส่วน
แล้วฉีดตอนไหนคะ
ฉีด
ตอน
ฉีด
พร้อมกันเลยอ๋อพร้อมกันเลยตอนกลางคืน
ผสมกันผสมกันพร้อมกันค่ะ
แบบง่ายๆ
เลย
แบบ
เลย
ง่ายๆ
ง่ายๆค่ะ
ฉีดพ่นไปเปิ้นะจ๊ะลูกให้อาหารไปด้วยฉีดพ่นไปด้วยอืมสมพอมันงามออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ ค่ะปลอดภัยไร้สารตกค้าง
นะ ถ้า ไร้สารพิษกินขมกินไม่อร่อยเอามาเลยจ้ะเอามาคืนเลยจ้ะนะ นะคะที่ไหนคะอาจารย์เราอยู่ที่ไหนที่นี่ที่ตั้งเรา
อยู่ที่ตำบลน้ำปลีกอำเภอเมืองอำนาจเจริญค่ะ
ค่ะเนาะแล้วก็เราจะมีไปให้บริการถึงหน้าบ้านเลยวันที่สิบ
ถึง
สิบเอ็ด
ค่ะ
นะศรีสะเกษแล้วก็จังหวัดอุบล
ศรีสะเกษก็ไปค่ะ อุบลก็ไป
เยี่ยมเลยนะคะเตรียมเลยนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะนะเดี๋ยวเราไป
ค่ะ ค่ะ
เก็บกันต่อ
อันนี้เคลที่จะไม่ทำให้แก่นะคะ
บ๊ายบาย รอไม่แก่กินเลยไม่อุ่นกินเลย
ไม่แก่